ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคาซองพร้อมขายหน่อยนะครับก็คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับมันอยู่ในแถวสองนะครับม้ายูนิคอร์นที่ยังไม่มีใครเห็นนะครับต้องไวๆกันหน่อยแถมได้ตัวมิดด้วยคือคันนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสี่เท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายไปตอนมันเข้าใหม่แล้วแหละแต่คันนี้ก็พร้อมขายแล้วเรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับหรือคนที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับป้ายทะเบียน สี่หนึ่งหกเจ็ด นะครับ ได้ตัวมิดมาไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ daytime ครบจบนะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว นี่นะได้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับนี่คือข้อดีของตัวมิดเนาะแล้วก็กล้องถอยบอกเลยว่าโคตรชัดนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะอ่าขออนุญาตด้วยนะครับวันนี้เนาะติดภารกิจนะครับพาลูกค้าจัดไฟแนนซ์สามเคสนะวันเดียวก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจออกรถกับผมด้านในนะครับนี่เลย นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าสวยๆตัดกับสีรถโกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะด้านหน้าเป็นยังไงส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมเนาะแมนเพชรยนต์นะครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Vios มือสองรถคัดเกตต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีในส่วนของตัวมิดเนาะอยู่แถวที่สองแล้วกันนะครับนะแถวที่สองก็ไม่ค่อยมีใครเอาไปถ่ายนะครับก็จะมาอัปเดตให้นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดด้วยนะครับราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เองแล้วก็เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมว่ากำลังพอดีถ้าเทียบกับปีนะครับกับรถปี สองพันสิบเก้า เนาะคันนี้ก็เลขไมล์แสนสี่กับอีก เจ็ดพัน นะครับนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกล้องถอยครบจบนะไฟตัดหมอกมีมาให้กับป้ายทะเบียนเก้าหน้านะครับ สี่หนึ่งหกเจ็ด แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับในส่วนของเรื่องภาษีพรบผมต่อให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะโอนให้โอนฟรีอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับมันก็จะมีในส่วนของถ้าลูกค้าอยากจ่ายเองเนาะไม่ต้องไปรวมในยอดจัดก็ทำได้เหมือนกันในส่วนของตัวประกันนะครับของค่าดำเนินการค่าดำเนินการคืออะไรพี่นะครับค่าเป็นค่าดำเนินการในการดำเนินการจัดไฟแนนซ์ดำเนินการเตรียมองเตรียมเอกสารนะครับก็จะมีในส่วนของทุกเต็นท์อยู่แล้วนะครับเต็นท์ไหนที่บอกไม่มีนะครับผมไม่เชื่อนะครับมีทุกเต็นท์อยู่แล้วนะผมจริงใจผมตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับมีก็บอกว่ามีนะครับแต่ลูกค้าสามารถเอาสองอย่างนี้ไปรวมในยอดจัดได้ นะครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์ไว้ใจผมได้ดอกเบี้ยผมต่ำกว่าเต็นท์เล็กแน่นอน นะครับเพราะว่าผมเป็น dealer ขนาดใหญ่เรื่องเงื่อนไขไฟแนนซ์ผมเหนือกว่าแน่นอนนะครับและสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ daytime ไฟตัดหมอกครบจบเลย นะครับแล้วก็ข้อดีของตัวมิดคือได้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยางนะครับผมขออนุญาตดูปีให้เนาะนะครับ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะก็เอาไปใช้งานยาวๆพี่นะครับผมดูใหม่อีกรอบนึงก่อนนะ ตาผมอ่ะปียี่สิบสี่นะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยโดยรวมคันนี้นะครับผมให้จากร้อยคะแนนจากร้อยคะแนนของป้ายแดงนะครับคันนี้ผมให้อยู่ที่เก้าสิบห้าเลยนะ สภาพสีสดมากนะครับนะสีสวยด้านหลังกล้องถอยนะครับมีมาให้นะนี่คือข้อดีของตัวมิดนะครับ กล้องถอยของแท้จากทาง โตโยต้ามาเลยนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเค ที่สำคัญในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะครับกว้างขวาง ข้อดีของตัว Vios คือเครื่องเขานะครับ คือ หนึ่งจุดห้า มันไม่เล็กเกินไปมันไม่ใหญ่เกินไปผมว่ากำลังพอดี นะครับแล้วก็ช่องนี้บอกเลยว่าผมแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับฟรีหนึ่งปีซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับทั่วประเทศย้ำอีกทีว่าซ่อมศูนย์นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โล นะครับหรือใครอยากได้สองปีก็ได้นะครับนะสองปีหรือ สี่หมื่น โลนะครับแต่มันจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นซ่อมอู่นอกนะครับ แต่ด้วยความที่ลูกค้าอยากกังวลนะครับ ไอ้เรื่องกังวลไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าถ้ารถไม่เจ๋งจริงซ่อมศูนย์โตโยต้าไม่ได้อยู่แล้ว นะครับรถต้องได้คุณภาพเอาปีหนึ่งก็ได้ นะครับแต่สองปีมันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขในการซื้อขายเนาะผมสามารถแถมให้ได้นะครับคันนี้กันสาดไม่มีผมก็สามารถจัดการให้ได้ ในส่วนของตัวขายึดนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้หักไม่ได้งอไม่ได้ต่อไม่ได้เชื่อมนะครับหัวน็อตนี่สวยๆทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว นี่เลยนะครับกล้องขวางอยู่แล้วพี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ครับโครงสร้าง นี่ครับไม่หักไม่งอมีไฟส่องสว่างให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านล่างเป็นยังไง นี่ครับอุปกรณ์ถอดล้อนะครับชุดแม่แรงมีมาให้นะครับอยู่ใต้เบาะคนนั่งข้างเนาะแล้วก็ล้ออะไหล่นะครับมีให้ครบเลย นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะพี่ดูสันเรียบแบบนี่ครับคมๆครบจบ สีเดิมรอบคันนะรูปนี้รู้เลยใครดูรถไม่เป็นมาหาผมได้ นะครับนะมาหาผมได้เนาะเรื่องประสบการณ์นะครับเรื่องการดูรถเป็นยังไงรถคัดเกรดเป็นยังไงนะครับ เอาง่ายๆให้ลูกค้ามั่นใจในส่วนของตัวแบรนด์เพชรยนต์ได้นะครับนะเราก็ติดหนึ่งในสามของประเทศเหมือนกันในส่วนของแบรนด์นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ครับหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ของ Toyota ของแท้ขนาด สี่จุดสอง นิ้วแดชบอร์ดสีสวยนะครับเกียร์ออโต้แจ่มๆแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเดิมรอบคันแบบนี้ตัดกับสี rose gold นะครับ ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยแหละ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมขออนุญาตไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์แป๊บหนึ่งนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ขีด ไอ นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อย หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เนาะอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลต่อลิตรอยู่แล้วโคตรประหยัดนะครับคันนี้บอกเลยว่าเครื่องผมว่ากำลังพอดีนะในเครื่องตัว หนึ่งจุดห้า ด้วยและที่สำคัญในส่วนของตัว อ่านี่ครับเครื่องยนต์นะรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีแบตเตอรี่นะครับเกินสองปีผมเปลี่ยนให้แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ผมเปลี่ยนให้หัวน็อตนี้สภาพดีมาก นะครับกิบเลย โอ้โหพี่นะครับเดิมรอบคันนะแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นี่เลยนะครับหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง ไอ้ตรงสายยางนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เดินใหม่ให้เลยนะ นี่ครับ รถสวยคันนี้รถสวยฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน เอง นะครับย้ำอีกทีว่าฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกนะอ่าสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้ผมแมวเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ